Seven, eight, nine.
BUSbecauseofyouishine สวัสดีครับพวกเรา BUS
อ่ะบัสเป็นไงบ้างกับรางวัลที่ได้รางวัลนี้
ครับผมก็สำหรับ Breakout Brand of the Year นะครับก็เป็นเกียรติมากที่เราได้รางวัลนี้นะครับก็เป็นหนึ่งปีที่เราเขาเรียกว่าผ่านอะไรมาเยอะแล้วก็ได้ได้สร้างผลงานภายในปี แล้วก็ขอบคุณมากๆสำหรับรางวัลนี้ครับก็รางวัลนี้จะไม่ได้เลยถ้าไม่มีอ่าแฟนคลับ BUS แล้วก็ทุกๆคนที่ให้เสียงแบบตอบรับมาอย่างดีครับผมขอบคุณมากครับ
หนึ่งปีที่ผ่านมากับการ run วงการ T-Pop ของไทยสำหรับบัสแล้วมันทำให้ T-Pop เกิดเป็นกระแสมากมายในบ้านเราความรู้สึกเราเป็นยังไงครับ
ก็ เรียกว่าเรียกว่าเอาจริงตื่นเต้นนะครับเพราะว่าเราก็เติบโตมากับ T-Pop ด้วยจากจากเด็กๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็พอมันเป็นรุ่นเราไงครับรู้สึกว่ามันก็มันก็เป็นเหมือนหนึ่ง achievement ใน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 ผลงานศิลปินของพวกเรานะครับที่ที่ที่ได้แบบว่าเป็นคนที่แบบว่าจุดประกายอะไรให้แบบว่าคนรุ่นใหม่ๆ หรือว่าคนที่สนใจในเรื่องนี้อยู่แล้วแบบหันมาสนใจ T-Pop ด้วยอะไรเงี้ยครับผมก็รู้สึกดีมากๆครับ
รางวัลที่ได้ทำให้เรามีความ กำลังใจในการทำงานมากน้อยขนาดไหน
ก็บอกเลยว่า เหมือนแบบมันก็เป็นเหมือนเป็นเหมือนหนึ่ง milestone นะครับเป็นหนึ่งเหมือนหนึ่งจุดที่เราบอกว่าเฮ้ยเราเรามาถึงตรงนี้แล้วนะ step ต่อไปของพวกเราคืออะไรครับก็ปีหน้าหรือปีที่กำลังจะมาถึงเนี่ยครับเราก็พยายามหา next step ของพวกเราเราก็พยายามผลิตผลงานที่แบบว่าให้ทุกคนไม่ว่าจะเป็น BUS หรือน้องๆหนูๆที่แบบว่าติดตามพวกเราอยู่นะครับก็บอกเลยว่าปีหน้าเรามีอะไรให้ติดตามได้เยอะแน่นอนครับผม
ทำให้เรามีความมั่นใจมากขึ้นไหมในการทำงาน หรือว่าหรือจะมีความกดดันพอได้รางวัลมาแล้วเอาหลังจากปีหน้าจะยังไงต้องดีกว่าเดิมมันต้องโตขึ้นพัฒนาขึ้นหรือยังไง
เอาจริงไม่ไม่อยากเรียกว่ามันเป็นแรงกดดันนะฮะแต่เหมือนแบบว่าเราเราก็อยากจะเหมือนค่อยๆหาเขาเรียกว่าอะไรแบบว่าสิ่งใหม่ๆ next step อะฮะที่ที่บอกไปก็เหมือนสิ่งเหล่านี้มันเป็นมันเป็นมันเป็นสิ่งที่เราไม่เรียกว่ากดดันไม่เอามากดดันแต่เราแค่อยากหาอะไรใหม่ๆที่ทำแล้วมันน่าสนใจอะไรที่มันอาจจะยังไม่ใช่ก็แค่ปรับปรุงแก้ไขไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
เรายังจะได้เห็น perform ของบัส
โอ้ย
แบบไหนฮะสำหรับปีหน้า
โอ้โหนั่นเนี่ย
มีใครอยาก
ผมก็อยากผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าเราจะเห็นอะไรในปีหน้า
พูดไหมฮะ อ่า
ใช่
บัสทำมาแล้วทุกอย่างนะที่เราเห็นกัน
ก็อาจจะมีอะไรใหม่ๆ ที่เรายังไม่เคยทำอยู่หลายอย่างครับ ก็ต้องรอติดตามอะไร
ใช่
แต่ที่แน่ๆที่เขาลุ้นกันคือวันที่หกนี้
โอ้ย Happy BUS Day
คอนเสิร์ตใหญ่ของบัสเป็นยังไงฮะหลายคนรอเลย
อันนี้
เดี๋ยวนะคอนเสิร์ตใหญ่คอนเสิร์ตใหญ่เลยเหรอครับ
อันนี้
คือครบรอบหนึ่งปี
เอาลงครบรอบหนึ่งปีก่อนนะฮะ
ใช่ใช่ ก็
ยังไงดี
คอนเสิร์ต
อ่ะ
ครบรอบหนึ่งปีตอนนี้ก็พวกเราก็กำลังโฟกัสสิ่งนี้กันอย่างเต็มที่มากๆแล้วก็
เดือดพล่าน
เอ่อแน่นอนว่ามันมีอะไร ที่เรียกว่าเป็นสิ่งพิเศษสำหรับอ่าคอนนี้อยู่แล้วครับผมแต่ว่าอ่า ก็พวกเราก็ตั้งใจกับสิ่งพิเศษนั้นมากๆ แต่ไอสิ่งพิเศษนั้นน่ะก็อยากให้ทุกคนได้เก็บไปเซอร์ไพรส์นะวันนั้นจะได้เป็น moment ที่แบบว่าว้าว
พิเศษ
โอ้
เป็นยังไงบ้างบัตรหมดเร็วมากเลยอะ
โห กี่นาทีนะครับ
ห้า
ห้านาทีไหม
นาทีไม่แน่ใจแต่เร็วมากแต่เร็วมากเร็วมากเร็วมาก
ห้าชั่วโมง
ห้าชั่วโมงห้านาทีมาไง
อ๋อ
ห้าชั่วโมง
ห้า
ครับโทษห้าชั่วโมง
สี่ห้านาทีโอ้โหต่างกัน
ไวไป
นั่นดิฮะ
อันนี้ก็ดีดีใจมากๆครับผมเพราะว่ามันเรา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 ไม่คิดว่าเราเดย์มากันได้แค่แบบว่าหนึ่งปีถ้วนแล้วแบบว่าจะมีคนมาแบบโอ้โหบัตรแบบขายหมดไวกันขนาดนี้ใช่ก็ตั้งเอาจริงไม่ใช่แค่แค่ Happy BUS Day แต่หมายถึงแบบตั้งแต่ fan con กับงานต่างๆที่ผ่านมาด้วยครับผมที่ทุกคนแบบให้การ support ที่แบบสุดยอดมาก
จริงครับ
ดีใจ
ขอบคุณมากๆครับ
หลายคนลุ้นเรื่องเซอร์ไพรส์บนเวทีจะเห็นจากบัตรนี่แหละ
พวกผมก็ลุ้นเหมือนกัน
จริง
นี่นี่เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์
อะไร
พวกเราพวกเราร้องเพลงด้วยครับ
อ่า
โอ้
ก็เป็นศิลปินนะ
ทุกวันนี้คือเราไม่ได้ร้องเลยเหรอ
ไม่ก็นั่นแหละเซอร์ไพรส์
ครับ
ตอนตอนนี้ความพร้อมไปถึงขนาดไหนครับเพราะมันเหลือไม่กี่วันแล้วเนี่ย
ความพร้อมอะครับ
อ่ะเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์
เต็มเต็มร้อยผมให้ประมาณ แปดสิบห้า
เฮ้ย
คือที่หักหักไป สิบห้าเปอร์เซ็นต์เนี่ยเพราะว่า
ยังไม่แต่งหน้า
ยังไม่แต่งหน้า
ยังไม่ใส่ชุด
ยังไม่ใส่อะไรเลย
อ้าวโทษ
หักไปสิบห้าเปอร์เซ็นต์เพราะว่าตอนนี้คือเรายังเหลือเวลาอีกประมาณอาทิตย์กว่าๆซึ่งผมรู้สึกว่าผมยังไม่อยากให้เต็มร้อยเพราะว่าถ้าเต็มร้อยเนี่ยมันจะเต็มแล้วไง
มันจะเหมือนน้ำที่เต็มแก้ว
เออมันก็เหมือนน้ำที่เต็มแก้วผมก็เลยให้เหลือ สิบห้า ไว้เพื่อให้ผมอะเติมให้เต็มให้ได้
อ่า
ครับทำผมนะ
เอาไม่ไม่ไม่
ขอบคุณนะครับทุกคน
ผมมันเราร้องเพลงเหมือนที่พี่ไทยบอกแล้วก็มันมันเป็นเขาเรียกว่ามันเป็นสิ่งใหม่ๆที่มันปีหนึ่งแล้วเนาะมันเราไม่เคยทำสิ่งนี้แล้วกัน แล้วก็หมายถึงว่า ผมว่าพวกเราก็มีอะไรใหม่ ๆ ตลอดที่ที่ที่ไปโชว์ใหม่
นี่
ผมก็คิดว่าน่าจะมีนะครับผม
กระอักกระอ่วนไม่กล้าพูดเต็มปาก
เออทำไมมันตื่นเต้นจังแล้วก็พวกเราก็กำลังตั้งใจซ้อมแล้วก็กำลังแบบว่าเต็มที่กับโชว์นี้โชว์นี้มากๆ
อย่าง line up เพลงอย่าง line up เพลงเนี่ยใครเป็นคนเลือกแต่ละคนมีสิทธิ์เลือกของตัวเองไหม
เอาพวกเราเขาเรียกว่าช่วยกัน
มีส่วน
พวกเราพวกเราพวกเรามีส่วนเยอะเลยแหละในการเลือกเพลง
แล้วก็พี่ คุณพี่ใส่แมสดำตรงนู้นก็มี
เป็นคนเคาะใช่ครับเป็นคนเคาะเพลง
วาย จี
แล้วพูดไม่ดีนี่
พี่ยงทรงยศ
ไม่ดีให้ตัวพี่ยงใช่ไหม
ไม่ใช่
อะไรไม่ได้
แต่ว่าโชว์นี้ก็คือมีทั้งสนุกเต้นร้องมีซีนซึ้งไหม
ต้อง
อันนี้ครบรอบหนึ่งปีสักที
ซึ้งไหม
เออใช่
ซีนบ้าง
มันก็ต้องมันก็ต้องมีบ้างเรื่องความซึ้งอย่างเงี้ยเราก็ต้องเป็น feel แบบว่าอุ้ยหนึ่งปีแล้วนะ ทุกคนอย่างงี้
ใช่
อาจจะเป็นแบบบรรยากาศที่อบอุ่นอะไรอย่างงี้เหมือนอยู่ในครอบครัวใน anniversary อะไรอย่างเงี้ย
ก็อาจจะมีบ้าง
ว่าเดี๋ยวความซึ้งมาเองแน่นอน
ใช่
หนึ่งปีเหมือนกลับบ้านมาหาแบบว่าทุกคนอะไรอย่างเงี้ย
เตรียมตัวน้ำตาไหลกัน
ก็
ก็เตรียมทิชชู่ไปหน่อยก็ดี
เตรียมทิชชู่มา
หมายถึงพวกเราเตรียมทิชชู่กัน
ใช่
การครบรอบหนึ่งปี BUS มันผ่านอะไรกันมาเยอะมาก
จริงครับ
มันบรรยากาศของสื่อมันจะอบอุ่นอบอุ่นกันขนาดไหนมันมีครอบครัวหรืออะไรอย่างเงี้ย
อืมเอาจริงเราเราพยายามทำคอนเสิร์ตของเราให้มันมีแบบว่าหลากหลายรสชาติมี dynamic มีทั้งอ่ะซึ้งมีทั้งแบบว่ามันสนุกมีทั้งแบบว่าอะไรต่างๆครับผมที่เราต้องตั้งใจทำให้มันแบบว่ามีไม่ได้มีแค่ซึ้งอย่างเดียวในโชว์ให้มันมีรสชาติที่หลากหลายครับผมแล้วก็เก็บหมดเราเอาหมดครับผม
อ่า production จะเป็นไงฮะสำหรับมัน
โอ้ย
production อันนี้
กลิ่นหอมด้วยบอกเลยคอนเสิร์ตเนี้ย
หอมฉุนหอมฉุยเลย
หอมแน่นอน
หอมหอมมาก
จริง
เหมือนว่าเรามีทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วว่าเรามีเอ่อเหมือนกับว่าการร่วมงานกับทางปันปุรินะฮะก็เป็นพวกเรื่องเครื่องหอมอะไรอย่างนี้
ปันปุริ
มันก็จะภายภายในงานก็จะมีความแบบว่า
หอม
ความกลิ่นแบบว่า luxury แบบว่าหอมหอมอบอวลในงานอะไรอย่างนี้
ประเดิมฮอใหม่เขาด้วยนี่มันบางกอก
ใช่
วงแรกที่ขึ้นฮอใหม่ของเขาเลยเป็นไงบ้าง
ตื่นเต้นนะ เพิ่งไปเดินวันแบงคอกมา
ขึ้นฮอครั้งแรก
อ๋อขึ้นขึ้นหอวัน
เป็นวงแรกเลยที่ประเดิมให้เขาฮอใหม่ในประเทศ
ตื่นเต้นนะ อะไรน้องจินเมื่อกี้จะพูดอะไรป่ะฮะ
อ๋อบอกว่า
อาจจะชินฮอที่โน่นที่นี่ที่นั่นแต่ครั้งนี้อาจจะเป็นฮอที่แบบไม่เคยเจอ
น้องน้องจินเป็นไง
อ๋อบอกว่าเป็นเกียรติอย่างมากครับที่ได้ขึ้นเป็นวงแรกครับ
แล้ว งานถัดไปเอ้ยเดี๋ยวเราจะได้ขึ้น เอ เอ สองพันยี่สิบสี่
ใช่
เป็นวงเดียว
อ่ะมีใคร
รู้สึกว่าเหมือน พอตั้งแต่ trainee เราได้ติดตามศิลปินไอดอลมาตั้งนานแล้วใช่ไหมครับก็ เอ ก็เป็นอีกหนึ่ง อีเวนต์อีกหนึ่งงานประกาศรางวัลที่พวกเราก็ได้ดูมาตั้งเป็นปีแล้วแหละแล้วก็พอรู้ก็ ไม่รู้อะรู้สึกเหมือนหมายถึงว่า
พอรู้ก็ไม่รู้พอรู้ก็ไม่รู้อะ
ความรู้สึกมันแบบ ยังอึ้งๆอยู่นิดนึงอะ
เต็มอิ่ม
เต็มอิ่มที่แบบว่าจริงเหรอเราเราได้ขึ้น เอ เอ จริงเหรอก็รู้สึก ขอบคุณ BUS ทุกคนเลยเพราะว่าถ้าไม่ BUS ก็ไม่มีทางที่เราจะ ได้มาถึงจุดนี้ได้
เอามานิดหน่อยมานิดนึงมาเป็นไงบ้าง ความรู้สึก
reaction ตอนตอนรู้ว่าเนี่ยไปครั้งแรกเขามาบอกเราอะ
โอ้จริงๆก็ จริงๆก็คล้ายเพื่อนๆเลยครับจริงๆทุกคนก็แบบว้าวว้าวกับ ว้าวกับการแบบได้รับ
ว้าวทำหน้าไงทำหน้าตอนนั้น
จริงๆทุกคนตอนตอนนั้นแบบว้าวกันหมดแล้วก็แบบเหมือนตื่นเต้นมากๆที่จะได้ที่จะได้แบบเข้าร่วมงานนี้แล้วก็แบบแถมเป็น T-Pop วงเดียวอีกแล้วก็ก็ทุกคนก็ดีใจมากๆเพราะว่าจริงๆพวกเราก็หลายๆศิลปินที่ไปก็พวกพวกเราก็ได้ติดตามกันมานานมากๆแล้วก็เออการที่เรา อาจจะแบบ ขึ้นไปอยู่บนเวทีเดียวกับเขาก็รู้สึกเป็นเกียรติมาก
สุดท้ายค่ะฝากคอนฝากงาน
ครับผมก็ ฝากนี่เลยครับ Happy BUS Day นะครับผมวันที่ หก ธันวาคมนี้ก็เป็นโปรเจกต์ที่พวกเราตั้งใจกันมากๆ แล้วก็ตอนนี้นะฮะยังซื้อบัตรได้เรื่อยๆ จนถึงวันงานนะครับ เป็นบัตรไลฟ์นะครับผมก็ฝากทุกคนไปติดตามด้วยแล้วก็เร็วๆนี้นะครับ มีผลงานใหม่ออกมาให้ทุกคนได้ติดตามกันแน่นอนก็ฝากติดตามผลงานของเราด้วยนะครับครับผม ครับผมเย้
โอเคค่ะ
พรปีใหม่ได้ไหมรวมได้ไหม อ่ะบัสอวยพรปีใหม่
วันปีใหม่
แน่หน่อยกัน
อ่ะมีใครยังไม่พูดไหมน้อง
น้องภูก็ได้ตัวแทน
น้องภูน้องภูน้องภูน้องเอไป
ใครไม่ได้พูด
ภูฮาร์ดเอพรปีใหม่
เอพี่ภูมาอวยพรปีใหม่กันหน่อยเลย
ครับผมก็ปีใหม่นี้นะครับขอให้ทุกคนนะครับสุขภาพแข็งแรงนะครับไปเที่ยวไหนก็ระวังตัวนะครับไปเที่ยวอย่างมีความสุขนะครับแล้วก็ชาร์จพลังให้เต็มที่แล้วก็กลับมาเจอกันใหม่ปีหน้าครับผมรออยู่นะครับ
ครับ
ต่อ
ครับ
ครับ
ก็ตามนั้นเลยครับ ไม่มีอะไรพูดก็ขอให้ปีหน้าทุกคนเอ่อรักพวกเราต่อไปนะครับ
ครับ
ครับ
สาธุ
โอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
insert insert insert